นี่ขนาดเปิดตัวเพลงแรกทุกคน สาวบางโพจ้า เป็นสาวปายล่าสุด สาวปายน่ารักจริงๆอะเนาะ เต้นกันอยู่ข้างล่างเลยค่ะ ไม่ขึ้นเวทีก็เต้นกันอยู่นั่นแหละสองคน สาวปายเนาะ สาวปายเต็มวง เอาสิ สนุกสนาน นี่เพลงแรกนะ นี่เพลงเปิดตัวนะเนี่ยทุกคน ก็เล่นเลยค่ะ สาวปายเลย อืม เอาสิ ก็สาวปายมาเนาะ แสบทั้งคู่นะ เอาดีๆนะ ทุกคนไม่มีใครเกินใครนะ เขาเรียกว่าศีลเสมอกันจ้า ถึงคบกันได้เนาะ น่ารัก น้องน่ารักมาก ทุกคนสนุกมาก คือกวนตั้งแต่เพลงแรกอะ่ะ เออ
หน้าขมผมยาว ว้าว สาวบางโพนั้นโกจริงๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมาค่ะทำใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ เอาทั้งสะโพกอกเจย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพ เอาสาวบางโพนั้นโกจริงๆเอาสาวบางโพแล้วนั้นโกจริงๆ
คิ้วโก่งหน้ากลม
ว้าว
ผมยาว
ว้าว
ต้องตา
เอ้า
สาวบางโพในโกจริง
สาวบางโพนั้นโกจริงๆยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองได้ทำใครดูได้สวย ไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวไปไม่ได้เลย
โอ้ยสาวบางโพ
เอาทั้งสะโพกอกเลย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาว
บางโพ
สาวสาวไปแล้วมันเท่มันเท่มันเท่ เอาบ่าวไปแล้วมันหล่อจริงๆผู้ชายอย่างไปเนี่ยมันเท่จริงๆ สาวสาวสาวไปแล้วมันสวยจริงๆจะมาขึ้นเวทีตอนไหน มา สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหน้าเวทีจ้ะ
โอ้โหงานรำวงสู่งานแคมปิ้งครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตฝากถึงผู้จัดนะครับเลือกเอาสักทางครับจะเอาแคปวิ่งหรือว่าจะเอาลำวงครับ
ใช่ครับ ทีมงานรำวงวันนี้ผมจะไม่ได้ใส่ชุดแคมปิ้งครับ
ต้องขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะครับที่ผมใส่รองเท้าแตะขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานผมเตะบอลพอดีรองเท้ากัดกัดตีน ใส่ไม่ได้ครับเจ็บ ยกมือขึ้นมาพี่น้องจ๋า นครนายกเสียงมาเสียงมา
กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาคุณตาคุณยายพร้อมกับบุตรหลานทั้งหลายลุกขึ้นมาเต้นมาหมุนมาจอยกับพวกเราครับ
ก็แยงยามฟ้าและคำลงมาแอบแอบเขียดชนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนบ่อลำเนากันมวนเมฆดำร้อยบันปูนฝนตกมาสู่อีสานเหมือนไม่ใช่ลำวงเหมือนลำมวยอ่ะ
โอ้ย ลุกขึ้นมาทำไมพวก
หมูยาตีนกะแก่ทุกคนและเขียวตระการควายตัวเสร็จจากงานเล็มยาอ่อนตามคันนารงแจ้งพอผมผู้ตื่นเช้าตูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนาเรียบนำฟ้า ฟ้า น้ำโฟ อีสานบ้านของเฮาอาชีพเต่าแต่นั้นดนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรอะบ่ได้เศร้าเอ้ายกมือขึ้นมาสาวๆระบงมาฮับฮับมวนเออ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 
คุณป้ายกมือขึ้นมา
เออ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  เจอเอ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 อไอ้เจ๊กูร้องไง
มองไม่เห็น
ร้องอะไรเนี่ยโอ้ยแต่งตัวลำวงมากขนังยุ่งสื่อเฮ้ย
เนาะ
เสียเสียเสียกันนะ
เสียยัง
ขอซื้อเลยป่ะ
ซื้อไปยัง
หันนั่งยังเสียขออยากใจก็ต้องถอดออกไปซะ
<laughs>
เอาเหมียวขี่
มีเขียว
มวนเอ้ย โอ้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  โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้นอ
ลำมวยมาครับยกที่หนึ่งเริ่มได้ครับ
เช้าเช้า มวนเอ้ยมวนเสียงกบรองอบอบปัดผมลำเนาผักเมฆผักกระเดาผักอีโดนและผักอีหิงธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยเบิ่งน้องแห่งเงือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อละอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไรเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสูงงาตุ้งลุงตุงอะไรแต่ละลุงตุงเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแนวอ่อนอีแนวอมาเด้อมาช่วยกันก่อ มาไหลทั้งพี่เด้อเตรียมตัวเอามาให้หนุกไป
Let's go
รู้สึกว่าแม่งชิวมากเลยปะเออใส่เกือบขึ้นเวทีเฮ้ย
ชุดชุด ชุดไม่มา